ข้าเพิ่งไปได้แค่วันเดียวท่านก็แก่จนสายตาพร่ามัวแล้วเหรอศิษย์คนโปรดของท่านน่ะอยู่ตรงนี
เสี่ยวไป หนึ่งร้อยปีมานี้เจ้าไปไหนมา
้ เสี่ยวไป
ฮะ ทำอะไร
เขาคือศิษย์ที่ข้ารับมาใหม่ชื่อชุยเฉินไม่ใช่เสี่ยวไปซะหน่อย
ข้าชื่อชุยเฉินก็จริงแต่ฉายาตอนข้ารวมผนึกคือมู่ไปมู่ไปมู่ไป
ศิษย์คนโตของข้า ทำไมถึงได้กลายเป็นมู่ไป เขาหายตัวไปตั้งร้อยกว่าปีแล้วนี่ทำไมถึงถูกข้าเจอได้ล่ะ ใจคนช่างน่ากลัว คนหลอกลวงคนหลอกลวง
สมแล้วที่เป็นศิษย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของข้าชิงจูเฟิง
นั่นสิ
อาจารย์
ฮะ
ท่านดูสิข้าจับปีศาจต้นหวายพันปีได้นะอาจารย์ชุยเฉินคนนี้เขาหลอกข้าท่านรีบไล่คนที่หลอกลวงศิษย์ร่วมสำนักคนนี้ออกไปเลย
อาจารย์
ฮะ
อย่าตำหนิศิษย์น้องเลย ข้าคงไม่คู่ควรเอง
โอ้ เอ๊ะ
ศิษย์น้องคงไม่เคยถามถึงฉายาของข้า
นั่นนะสินี่เจ้าลืมถามฉายาของศิษย์พี่ใหญ่เจ้านะ
ข้า
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง